สวัสดีครับ รอบนี้มาดอยขุนตานครับผม ครับ สวัสดีครับพี่ <laughs> ดูค่าเข้ากันครับผม ผู้ใหญ่20เด็ก10 บาทครับรถยนต์คันละ30กางเต็นท์คนละ30นะครับผมถ้าเอาเต็นท์มาถ้าไม่เอามามีให้เช่านะครับ
มีค่ะ
เต็นท์เท่าไหร่นะครับพี่
หลังละ225ค่ะ
225นี่นอนอ๋อที่อันนั้นใช่ไหม
ชมดาวค่ะ
นอน 4-5 คนก็ได้เนาะอ๋อ 2-3 คนครับพี่ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากขอบคุณครับพี่ ฝนตกครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวไปดูลานชมดาวครับ นี่ครับอย่าลืมถ่ายรูปตรงนี้นะครับผมเนี่ย2 จังหวัด มาไม่ต้องจองนะครับผม ได้แค่80คนแรก ใครมาหลังคนที่81คือต้องมานอนตรงนี้นะครับผมลานชมดาว เขาไม่ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนก็ต้องมาถึงตรงนี้ประมาณบ่าย 3นะครับ นี่ครับผมเต็นท์220ตะกี้ ตรงนี้มองเห็นรถไฟนะครับผม รถไฟลอดอุโมงค์ อ๋อต้องเดินไปนู่นแป๊บหนึ่ง นี่ครับจุดนี้ครับมองเห็นรถไฟลอดอุโมงค์ครับผมนั่นแถวนั้นนะ มีหมอกเยอะ เดี๋ยวตอนลงมาจะบอกให้นะครับผมว่ากี่โมง รถไฟมากี่โมงได้มายืนคอยดูได้ แต่กี้ได้ยินเสียงครับ แต่ว่ามองไม่เห็นไอ้ หมอกมันเยอะ นี่ครับ ถ้าเอารถมาจอดตรงนี้นะครับผม ลานจอดรถครับ มีบ้านพักด้วยนะครับบ้านพักเยอะเลย มานอนพักกันได้ครับ มาดูแผนที่ครับคร่าวๆครับ ตอนนี้เราอยู่นี่ ถ้าเอารถมาแล้วครับผมมาจอดตรงนั้นแล้วก็เริ่มเดินจากตรงนี้ไปยอ4จะ5 กิโลกับ400 เมตร จากไอ้ ตะกี้นะครับผม อะไรนะลานชมดาว มาตรงนี้ถ้าขับรถครับผมขับรถจะ2 กิโลแต่ถ้าเดินอ่ะกิโลกว่าๆแล้วก็จาก สถานีรถไฟครับผมมาที่ทำการเนี่ยก็กิโลกว่าๆนะครับผม ประมาณว่า2 กิโล 2 กิโลครึ่ง มาถึงตรงนี้นะครับผมจุดเริ่มเดิน จากจุดนี้ไปยอ1ครับ150 เมตร จากจุดนี้ไปยอ2ครับ 1,400 เมตร ก็จากจุดนี้ ไปยอ3 4 กิโลกับ400 เมตร จากจุดนี้ ไปยอ4 5 กิโลกับ400 เมตรครับผม โอ้ถ้านับจากสถานีรถไฟก็น่าจะ7 กิโลกว่าๆเลยนะครับ ถึงตรงนี้ต้องมาถึงก่อน 4:30 นะครับผมไม่งั้นเขาไม่ขึ้น 5:05ครับผมเริ่มเดินครับ มากับพี่ออสเรนเจอร์ครับ <laughs> เพื่อนทิ้งครับมา2 คนครับ ฝนตกด้วยเนี่ย สงสัยพวกที่ไปมาแช่งครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูยอนหนึ่งกัน บ้านพักเจ้าพระยากำแพงเพชรครับ
2460
2460โอ้100 ปีพอดีไม่ใช่พอดี100 ปีกับอีก3 ปี103 ปี2460จุดยุทธศาสตร์หนึ่งครับ150 เมตรครับจากจุดเริ่มเดิน นี่ครับไปทำการที่ทำการ2 กิโลครึ่งนะครับผมถ้าเดินเนี่ย ใช่เปล่าเดิน2 กิโลครึ่งอ่ะ
ข้างหลังที่เราจะ
ถ้าเดินรู้สึกมันไม่ถึงนะครับถ้าเดินมันลัดหรือเปล่า แต่ถ้าขับรถอะ2 กิโล นี่ครับลานกลางเต็นท์ครับ ต้องมาก่อน 4:30 นะครับผมไม่งั้นไม่ได้ขึ้น ถ้ามาหลัง 4:30 ได้นอนตรงลานชมดาวนะครับ ใครว่างๆนะครับผมเวลาขึ้น ลองนับบันไดดูนะครับผมกี่ขั้นเนี่ย ใครเหนื่อยมีจุดนั่งพักเป็นระยะระยะนะครับ 11:40 ครับโดยประมาณ ถึงยอ2ครับผม นี่ครับ จุดยุทธศาสตร์ เดี๋ยวไปดู ไอ้ลานสนนะครับ คุณอยู่ที่นี่ย2ไปย3 3 กิโลครับ อ๋อนี่ครับ ลานสน อยู่ทางไหนครับน่าจะทางนู้นครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ลานสนครับ มีห้องน้ำนะครับ มีน้ำให้ใช้ เห็นเจ้าหน้าที่บอกถ้า4 ทุ่มเขามาไล่นอนนะครับผมตรงนี้ห้ามเสียงดังห้ามลำโพงบลูทูธดังๆนะครับ ห้ามแอลกอฮอล์ด้วย ห้ามมีด ห้ามเอามีดขึ้นมาด้วยนะครับ ห้ามก่อไฟด้วยครับผม ใช้แก๊สได้ครับ 7:50ครับ ทางแยกไปน้ำตกครับ เดี๋ยวขาลงมาค่อยเดินไปดูครับผม ฝนตกน้ำน่าจะเยอะอยู่ ถึงแล้วครับย3ครับ ประมาณบ่ายโมงนะครับ ก็เดินประมาณ2 ชั่วโมงครับผมย3มหาวิทยาลัยพายัพ ถ้าใครจะนอนย3ต้องโทรมา ติดต่อนะครับผม เดี๋ยวบอกเบอร์ให้ 086 917 5225 086 917 5225 นะครับ เขาคิดคืนละ100ครับผม กางเต็นท์เองนะคืนละ100ถ้าเป็นบ้านพักนี่ไม่แน่ใจนะครับลองโทรสอบถามกันเองนะครับผม ประมาณ2 ชั่วโมงครับ2 ชั่วโมงนี่จากนี่นะครับจาก ไอจุดเริ่มเดินนะครับผมไม่ใช่จากที่ทำการนะครับ ที่พักย3ครับผม ไม่มีอะไรนะครับย3แค่ว่าใกล้ย4เฉยๆ ถ้านอนตรงย2อ่ะจะสวยกว่านะครับแต่จะถ้าเดินมาย4ก็จะไกลกว่าแค่นั้นเอง ต้องเลือกกันครับ มีห้องน้ำนะครับ มีน้ำครับ มีสระน้ำนะครับ มีโรงอาหารนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ฝนตกทั้งวัน
โอ้ตรงนี้มีบ้านพักด้วยนะครับผมเนี่ย มีบ้านพักด้วย มีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่นะครับ หมอกลงครับ โอ้ยมืดครับมองไม่เห็น ห้องน้ำครับ บ้านพัก คนละ200นะครับต่อคืน ไม่แพงนะครับผม ใครจะมานอนก็โทรติดต่อเบอร์ที่บอกตะกี้นะครับนี่ อันนี้เขา ล็อกหรือเปล่าครับเดี๋ยวลองดู เป็นแบบนี้นะครับ มองเห็นหรือเปล่า ไม่เห็นนะครับ นี่ผมเปิดให้ดู เปิดก็ยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาใหม่ นี่ครับเห็นแล้วครับ มีหมอน มองไม่ค่อยเห็นครับเปิดนี่ก่อน นี่ครับมีหมอนผ้าห่มให้นะครับ คืนละ200ต่อคนครับผม ห้องมี3คน ห้องนี้ก็นอนได้3คน3 1 2 3 4 5 6 7 13คนครับหลังนี้ นี่ครับเผื่อใครจะมา นอนแบบ ไม่ต้องกางเต็นท์นะครับย3ครับ ลองดูครับผม เป็นแนวทางครับ
นะครับภูเขาที่ไหนลำพูน
อันนี้เขาก็เอามอเตอร์ไซค์ขนขึ้นมาพี่ของอุปกรณ์เนี่ย
อยู่เยอะนะ
โอ้
ก่อน เฉพาะปูน
พยายามมากเลยเนี่ย
เฉพาะปูนนี่เป็นร้อยหลอก
มอเตอร์ไซค์ใช่พี่นะ
ครับ
โอ้โห
มอเตอร์ไซค์วิน
โหหลายเที่ยวมากเลยพี่อย่างนี้เนาะ
หลายคันมาต้องมีหลายคัน
ผมว่าเป็นหลายเดือนแล้วมั้งเนี่ย
ต้อง มอเตอร์ไซค์วินที่เชี่ยวชาญ
ต้องหลายเดือนเลยผมว่ากว่าจะขนได้เท่านี้นะ พี่แล้วห้องครัวนี่คือว่าใครมาทำเหรอครับใครมากินเหรอครับ
อ๋อส่วนมากบ้านพักครับแขกกินครับ
จะมีแขกมาก็เลยจัดให้เขาจัดกันเองอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แต่เรามีนั่นก็ปูนอนรองหลัง
สัญญาณโทรศัพท์ที่ย3ครับ True Move ครับ2ขีดครับ 4G ครับผม ใช้ได้ครับ ของ DTAC ครับ
เป็น บัว
เป็น S บวกครับผมก็ไม่เข้าใจนะผมว่าได้หรือเปล่าแต่ตะกี้ทดสอบโทรแล้วได้นะฮะ โทรไลน์ ของ AIS มีนะครับผม แต่ระหว่างทางเดินย2มาย3ไม่มีสัญญาณนะครับผมของ True Move ครับเป็นข้อมูลครับลองดูครับผม กินข้าวต่อครับ บ่าย 30 นาทีครับ 18.2 องศาครับอุณหภูมิครับ มองเห็นเปล่านะครับ หนาวครับ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปย4นะครับผม1 กิโลดูว่าใช้เวลากี่นาที ถึงตรงนี้อีก500 เมตรครับ ศาลาแบ่งจังหวัดครับ จังหวัดลำพูนกับจังหวัดลำปาง 4 โมงเอ้ย บ่าย 3:45ครับ ถึงแล้วครับย4หมอกเยอะไปหน่อยครับวันนี้ ไม่น้อยหรอกครับเยอะเลย <laughs> เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครับเผื่อหมอกหายครับรอดูพรุ่งนี้อีกทีนึง นี่ครับบนหมุดข้างบนนะครับผมกฟท.ไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับ ลองไปหาคำแปลกันเองครับเนี่ยก กฟทกไก่หอพึ่งทอทหาร อันนี้ครับหมุด ลองไปศึกษากันนะครับผมไม่รู้อะไรมั่งนะครับ แต่อันเนี้ยแน่นอนเลยพ.ศ. 2470นี่ครับวิวครับ <laughs> วิวสวยมากครับ มองเห็นเชียงใหม่ครับ โอเคครับเดี๋ยวลงไปนอน เรา3ครับผม ตอนนี้บ่าย 4:20นี่ครับเอาขยะ มาฝังกันนะครับผม พอฝังแล้วหมูมันคุยขึ้นมาครับเนี่ย เอาขึ้นมาแล้วเอาลงนะครับผมอย่ามาฝังไว้ข้างบนเนี่ยหมูมันคุย เยอะแล้วครับ ทะเลหมอกครับตอนเช้า เสียดายครับหมอกมันมีหมอก ไอหมอกมันฟุ้งบังไปหน่อย ครับจริงสวยเลยครับผม 9:35ครับ เดินลงครับผมเริ่มเดินลงแล้ว จากย3ครับ หมอกยังเหมือนเดิมครับผม <laughs> เมื่อเช้าอุตส่าห์ขึ้นไปย4เผื่อ ฟ้าเปิดครับปิด เดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับ เอาพี่หลังนี้คือยังไงนะ
บ้านนี้คุณพ่อเขาไอหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชสร้างให้คุณปู่พวกเราอยู่ครับ คือตาของพวกเรานี่แหละครับ
อ๋อตาของพี่เลยใช่ไหม
ครับผม
คือดั้งเดิมมาเลยใช่ไหมครับหลังเนี้ย ก็ยังอยู่ปกตินี่แหละ
มันพังทรุดโทรมไปหน่อยครับก็ตามเวลาครับพี่
ไม่มีคนอยู่ไหมพี่เนี่ย
ผมนี่แหละครับ
เอาพี่ไปเปลี่ยนหลังคาหน่อย
เขาไม่ให้เปลี่ยนครับ
ฮะทำไมอะ
เขาบอกว่าให้พระองค์ท่านมาดูก่อนครับ แล้วท่านจะเนรมิตให้ครับ เขาไม่ให้ซ่อมอะไรสักอย่างครับ
องค์ไหน
ไอ้สมเด็จพระเทพครับ
อ๋อพระเทพจะมาใช่ไหมพี่
ครับผมสมเด็จพระเทพท่านจะเสด็จมาครับ แต่เมื่อไหร่ไม่รู้ครับ
แล้วพี่จะเปียกไหมเนี่ย
เปียกครับพี่
แล้วพี่ใส่ก่อนมั้ง ก่อนพระเทพจะเสด็จเนี่ย
ของลุงของหม่อมครับ
พี่ถ่ายได้ใช่ไหมถ่ายคลิปได้ไหมพี่
ได้ครับได้
อ๋อประวัติเป็นอย่างนี้อันนี้ของดั้งเดิมทั้งเกือบทั้งหมดเลยดิพี่ แล้วสมัยก่อนนี่คือตาพี่อยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อนี่ครับบ้านเดี๋ยวไปดูข้างในครับ หลังนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมพี่
หลังนี้เป็นห้องเครื่องครับ
เกี่ยวเหมือนกัน
ครับผม
อ๋อ
หม่อมเหมือนกันครับเป็นเครื่องปั่นไฟครับพี่
ตั้งแต่สมัยนู้นเหมือนกัน
ครับผมตั้งแต่สมัยนู้นครับ
แล้วเครื่องยังอยู่ไหมพี่เครื่องหรือว่า
อยู่ข้างในครับ
เข้าไปดูได้ไหมครับพี่
ไม่ได้ครับมันปิดประตูล้อมไปหมดครับ
อ๋อล็อกไว้เลยอ่ะพี่ คือเครื่องปั่นไฟก็แต่สมัย100 ปีพี่ใช่งั้น อ๋ออันนี้เข้าไม่ได้ครับ ไปดูเครื่องปั่นไฟสมัยโบราณซะหน่อยเป็นแบบไหน ดูยี่ห้อซะหน่อยครับยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้
ไม่เห็น ครับ
เนี่ย
ห้องเลยครับ
ไม่เห็นนะพี่ อยากดูเครื่องพี่เครื่องแบบ100 ปีเป็นยังไง
เครื่องน้ำวนครับ
โอ้โหยากกว่าอีก ไม่เป็นไรพี่
ดูไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูบ้านข้างในดีกว่า
ครับผม
นี่ห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็คือ น่าจะเก่าทั้งชุดแล้วครับเก่าทั้งหมดนี่แหละ อ๋อนี่ครับ ลิ้นชี่ ลิ้นจี่เป็นไม้สกุลเดียวกับลำไยครับ นายกคึกฤทธิ์เอามาจากเหมาเจ๋อตุงให้มานะครับผมเนี่ยตอนนี้ ราชวงศ์คึกฤทธิ์ ไปเข้าไปดูกันครับ โอ้ยผุแล้วครับ ห้องน้ำ เดินเดินอาจจะทะลุไปข้างล่าง โอ้นี่ตู้เก่าสมัยก่อนแล้วเนี่ย นี่โดนน้ำเปิดไม่ได้แล้วครับ อันนี้เครื่องเลยครับผม พวกนี้เดี๋ยวผุหมดครับ รถอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยเครื่อง เพลงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ได้มีใครดูแลครับ เสียดายครับ ศาลาไม้ทรงไทย ระบบน้ำมันก๊าซและเตาโบราณ ไปดูซิ ไหนครับ อ๋อ โอ้ตู้เย็นครับ อ๋อเครื่องปั่นไฟจากอันนู้นครับ มาตู้เย็น แหม นี่ใส่เตาอบครับ หลังนี้ยังดีหน่อยครับไม่หลังคายังอยู่ไม่งั้นพังอีก เอ้ามีหลังนู้นอีกไปดูครับ มาแล้วดูให้หมด ว่าไง สร้างหลายหลัง
ลำพูนลำปางเจ้าเดียวท่องเที่ยวสองจังหวัด
อันนี้ชื่อต้นไม้ ไฟ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เจ้าเดียวเที่ยวสองจังหวัดครับ หลายที่ครับอันนี้ป้ายอย่างนี้ละเยอะเลยครับ1,034 เมตร โอ้มีข้างในนะครับเดี๋ยวตัดก่อนเดี๋ยวนาน เอ้าอยู่ข้างในนะครับไม่ใช่หลังนู้นนะครับ <laughs> ไม่ได้ดูหลังคาครับ นี่ครับหลังนี้ครับ บ้านหม่อมราชวงศ์2537ปิดครับเข้าไม่ได้ครับ <laughs> เนี่ย โอ้มีพระด้วยครับ มีพระ นี่ครับ นี่คงเป็นห้องเก็บของ ไม่ได้ฝากครับพี่ ครับ นี่ครับถ่ายต้นกระพี้เขาควายให้ดูครับ หายากนะครับผม ไม้มันสวยมากนะครับข้างในเนี่ย หายากครับ ให้ดูไว้ครับต้นเป็นแบบนี้ครับ โอ้ยย้อนแสง นี่ครับดูใบมันข้างล่างก็ได้นี่ ครับใบประมาณนี้ครับกระพี้เขาควาย นี่ ใบคล้ายๆต้นพยุงนะครับแบบนี้แหละ ใบเล็กๆ เปลือกมัน อุโมงค์รักมั่นนิรันดร์มีคำกล่าวขานว่าอุโมงค์รถไฟขุนตาลผู้หญิงโสด รอดแล้วจะได้คู่รักและหากคู่รักใดรอดแล้วจะรักมั่นนิรันดร ในวาระครบรอบ 35 ปี การประกาศอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลจึงจำลองอุโมงค์รถไฟอ๋ออุโมงค์จำลองครับ พี่คือ เราไม่ต้องจองใช่ไหมพี่เราขึ้นขุนตาลนี่
อ๋อถ้าโทรมาจองเต็นท์หรือว่าบ้านพักนี่หรือว่ามาติดต่อที่
ไม่ถ้าขึ้นข้างบน เอาแค่80คนแรกอย่างนั้นใช่ไหมพี่
อ๋อใช่ครับ
คือไม่ต้องจอง
คือมันเป็นโควิดนะครับ ใช่แต่ถ้าจองมาถ้าคนไม่มากก็สามารถขึ้นไปได้เลยครับแต่ถ้าคนมากก็สามารถนอนได้อยู่ลานพักลานหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็เดินขึ้นไปเอาครับ
คือถ้าเกิน80คนที่81นี่ห้ามขึ้น
ไม่ขึ้นแล้วครับไม่ให้ขึ้นละ
คืออ๋อถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงอะไรค่อยว่ากันใช่ไหมพี่แต่ว่า
ครับผมเดี๋ยวเราต้องมาคุยกับเจ้าที่อีกทีนะครับว่าเขาจะดูพินิจอีกทีนึงครับว่ายังไง
คือช่วงนี้ถ้าเกิดไม่ต้องจองแต่ถ้าคือคุณมาคนที่81ก็คือว่าอดขึ้นข้างบนให้นอนข้างล่างได้
ไม่ได้ ไม่ได้ ครับแน่นอนแต่ข้างล่าง
โอเคพี่ขอบคุณมากพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
ลงไปขวามือนะครับ
ครับพี่ ใครมารถไฟก็เดินไปทางนี้นะครับ นี่ครับเดินมาหาอุโมงค์แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับผม อย่าลืมแวะมาไหว้เจ้าพ่อขุนตาลนะครับผม นี่ครับ เดินเลยมาหน่อยมาถ่ายรูปแล้วก็มาไหว้ด้วย
ไปน้ำไหม
อะไรก็ได้โอนติน พี่ไอ้ตารางนี้คือยังใช้ได้ใช่ไหมครับพี่ อ๋อ โอนตินเย็น นี่ครับตารางเวลาครับ ดูไงเหวยเที่ยวขึ้น เที่ยวขึ้นคือมาจากกรุงเทพนะครับ
เที่ยวลงคือจากข้างบนลงข้างล่าง
ถึง 02:57
อ๋อเดี๋ยวเมื่อคืนผมมาคันกรุงเทพตี
นี่ไงของที่พี่ต๋องเที่ยวไอ้ขบวนที่51ไงถึง
สี่ทุ่ม
11 โมงเนี่ยใช่เปล่า
เนี่ยใช่แต่ว่ามันออก4 ทุ่มนะเมื่อคืน สี่
อ๋อมันไม่มีเวลาออกอันนี้มีเวลาถึงอย่างเดียว ถึงที่นี่ นี่ครับถ้าเกิดใครดูนะครับถ้าจะมาดูรถไฟลอดอุโมงค์ครับ
อ๋อเสร็จ
ตอน 02:57ตอน 6:01 ตอน
มันเป็น
7:30 ตอน 11 โมง แล้วก็ตอน บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็ตอน 6:22ใช่
เป็นเวลาที่นี่ เป็นเวลาที่นี่ไม่ใช่เวลาที่แบบเริ่มออกจากกรุงเทพ
ครับอันนี้คือ
เวลาที่นี่
พี่ต๋องลอดอุโมงค์มานี่ใช่ไหม
รอบไปจากทางนู้น
อ๋อถ้าใครจะดูลอดไปทางนู้นนะครับ
จริงๆไม่ได้มีสองเส้นเลยผมจำผิดจริงๆเป็นเส้นเดียววิ่งทางเด่นชัยอ่ะ
อ๋อ
เส้นเด่นชัยแล้วตัดมานี่ตัดมาลำปางนี่แล้วเข้าลำพูน
เที่ยวขึ้นครับถ้าเที่ยวกลับนี่ 7:30ครับ
ว่าอยู่มันมีสองเส้นได้ไงวะ
9:46 10:58 4:45
มันมีเส้นหนึ่งไปเด่นชัยได้ไงวะจริงๆมันก็คือเส้นเดียวกัน
6:18แล้วก็ทุ่ม 16ครับผม ส่วนไอ้ขาออกจากกรุงเทพไปสืบที่หัวลำโพงเองนะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่ครับผม นี่ครับพี่ต๋องตามมาจากกรุงเทพนะครับผม